เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบราคาแรงยิ่งมีเยอะยิ่งรวยแต่ว่าต้องเป็นแบบไหนถึงจะมีราคาแพงนั้นก็ต้องมาชมกันครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตามกด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มาให้ความรู้รวมถึงการประกาศรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบราคาแพงยิ่งมีเยอะยิ่งรวย แต่จะดูยังไงนะครับแบบไหนแพงแบบไหนถูกเดี๋ยวมาเรียนรู้กันในคลิปคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นเหรียญใหม่นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็มีแบบดึงที่มีราคาแพงแล้วนะครับนั่นก็คือแบบนี้ครับดูนะอ่ะเดี๋ยวผมพลิกให้ดู ปึ๊บอ่ะโอเคเห็นอะไรไหมครับเอาใหม่นะไปอีกช้าๆโอเคนะครับ อ่า เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบที่มีราคาแพงเนี่ยคือเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบบล็อกพระเศียรตรงนะครับดูนะครับถ้าเราพลิกจากด้านหน้าไปด้านหลังนะจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราพลิกจากด้านหลังนะครับแล้วมาด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับพระเศียรจะอยู่ตรงกันพอดีเลยนะครับแล้วถ้าเราถ่ายกับกระจกแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เห็นไหมครับด้านพระเศียรหันขึ้นด้านก้อยก็หันขึ้นเหมือนกันเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบบล็อกพระเศียรตรงนะครับแบบนี้มีราคาซื้อขายนะครับถ้าสภาพสวยๆที่ไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยราคาซื้อขายอยู่ที่หลักพันเลยนะครับแต่ว่าถ้าผ่านการใช้งานมาเนี่ยก็ต้อง ดูกันตามสภาพไปนะครับ เห็นไหมครับดูดีๆนะ นี่พระเศียรตั้งขึ้นด้านก้อยก็ตั้งขึ้นเหมือนกันอ่าโอเคนะครับส่วนเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะ แบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะ ดูว่าพลิกจากด้านหน้าไปด้านหลัง เป็นแบบนี้นะครับแล้วพลิกจากด้านหลังมาด้านหน้าอย่างนี้ ถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับถ้าเหรียญของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับปัจจุบันยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับพระเศียรกลับเป็นยังไงถ่ายกับกระจกแล้วจะเป็นแบบนี้ครับดูนะ เห็นไหมครับพระเศียรหันขึ้น แต่ด้านก้อยหันลงถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่ ถ้าเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ ถ้าเป็นพระเศียรตรง ราคาซื้อขายอยู่ที่หลักพันเลยนะครับอ่าเพื่อนๆฟังอีกครั้งฟังดีๆนะถ้าเป็นเศียรตรงแบบนี้ราคาซื้อขายอยู่ที่หลักพันนะครับแต่ถ้าเป็นเศียรกลับแบบนี้ ยังไม่มีราคาซื้อขายนะครับแต่เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบเนี่ยปัจจุบันค่อนข้างที่จะหาง่ายพอสมควรนะครับเนื่องจากว่าก็มีหลายคนไปแลกมาจากกองกระสาบบ้างบางคนก็ได้มาจากตามร้านอาหารเงินทอนร้านอาหารเงินทอนร้านกาแฟเงินทอนแอปสั่งอาหารเงินทอนค่ารถอะไรต่างๆนานาค่าทางด่วนอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งปัจจุบันมีการพบเจอได้ค่อนข้างบ่อยนะครับถึงแม้จะเป็นเหรียญที่หายากกว่าบล็อกธรรมดาแต่ก็พบเจอได้ค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะครับดังนั้น เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบเนี่ยไม่ได้หายากจนเกินไปนะครับสำหรับบล็อกพระเศียรตรงยกตัวอย่างเหรียญนี้นะครับก็มี เอฟ ซี ทางบ้านเนี่ยเอามาขายให้ผมนะครับเหรียญนี้ก็ได้มาจาก เอฟ ซี ทางบ้านเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทบล็อกพระเศียรตรงนะครับคือ เอฟ ซี ทางบ้านเขาเห็นคลิปผมแล้วก็ส่งมาขายนะครับก็รับเงินกันไปนะครับซึ่ง เหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงเนี่ยก็ รัชกาลที่สิบเนี่ยถ้าสภาพสวยๆนะไม่ผ่านการใช้งานใดๆเลยนะครับ คือราคาเป็นพันนะครับแต่ถ้าผ่านการใช้มาเนี่ยก็ต้องขออนุญาตดูตามสภาพนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้หายากแบบเหรียญเก่าๆนะครับเหรียญเก่าๆจะหายากกว่านะครับแต่เหรียญพระเศียรกลับถ้าเหรียญของเพื่อนๆพลิกข้างแล้วเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้นะครับก็คือด้านหน้ากับด้านหลังไม่ตรงกันนะครับถ้าเป็นเศียรตรงแบบนี้คือหน้าหลังตรงกันอย่างเงี้ย ถ้าหน้าหลังตรงกันแบบนี้เห็นไหมครับพระเศียรตั้งขึ้น ตาก็ตั้งขึ้นเห็นไหมครับก็คือด้านหลังตรงกันแบบนี้ มีราคาซื้อขายนะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูขอบนะเพื่อนๆดูขอบนะเห็นไหมครับขอบของเหรียญก็เป็นเนื้อเดียวกันไม่ได้มีการตัดแต่งแต่อย่างใดนะครับไม่ได้มีการนำเหรียญมาเชื่อมมาประกบกันแต่อย่างใดนะครับแบบนี้ยินดีรับซื้อนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็คือพระเศียรกลับนะครับแบบนี้เขาเรียกว่าบล็อกธรรมดานะครับไม่ได้หายากอะไรนะครับเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนในชีวิตประจำวันนะครับก็ราคาหนึ่งบาทนะครับหลายคนเนี่ยชอบถามผมว่าเอ้ยพี่แล้วถ้าเหรียญพระเศียรกลับราคาเท่าไหร่ก็ราคาเท่าหน้าเหรียญนะครับหนึ่งบาทนะครับคือผมบอกไปแล้วว่าผมรับซื้อเหรียญเศียรตรงนะครับเศียรกลับก็ยังจะถามว่าราคาเท่าไหร่ก็ราคาเท่าหน้าเหรียญน้องครับหนึ่งบาทนะครับเศียรกลับก็มีค่านะครับหนึ่งบาทนะครับแต่เศียรตรง หนึ่งพัน ถ้าสภาพสวยๆและไม่ผ่านการใช้งานนะครับยิ่งใครมีเยอะก็ยิ่งขายได้เยอะนะครับยิ่งมีเยอะยิ่ง ขายได้เยอะนะครับมีการซื้อขายจริงๆผมก็ซื้อมาเนี่ยเหรียญนี้ก็ได้มาจาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับคือเราผลิตเหรียญเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจตรงกันเนาะนะครับและอีกเหรียญหนึ่งโอ้ยังคงมีคนถามนะครับตลอดเช้าสายบ่ายเย็นนะครับไม่ได้หยุดได้หย่อนนะครับนั่นก็คือเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ถ้าเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดบล็อกพระเศียรกลับแบบนี้นะครับผมบอกตรงนี้เลยนะครับว่าทางร้านไม่ได้รับซื้อนะครับทางร้านรับซื้อแต่เหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดบล็อกพระเศียรตรงนะครับ เหรียญพระเศียรกลับเนี่ยปัจจุบันราคาไม่แพงครับเหรียญบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดเป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์จริงครับไม่เถียงเลยแต่ว่า ผมมีก็หลักพันเหรียญแล้วอะครับก็คือมันผลิตเยอะเป็นเหรียญที่ผลิตเยอะนะครับถ้าพระเศียรกลับบอกตามตรงว่าไม่มีความแพงแต่อย่างใดนะครับทางร้านขายไม่ถึงร้อยนะครับสำหรับสภาพที่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ถ้าพระเศียรตรงทางร้านถึงรับซื้อนะครับแบบเหรียญเนี้ยครับถ้าเหรียญนี้เป็นพระเศียรตรงอ่าพระเศียรตรงซื้ออยู่แล้วนะครับขอแค่คุณถ่ายรูปส่งมาประเมินราคาที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์แฟนเพจด้วยนะครับแล้วก็ใครดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพราะผมเชื่อว่าเหรียญที่เพื่อนๆทุกคนเจอกันเนี่ย เพื่อนๆจะต้อง ได้เจอเหรียญหายากอีกนะครับชีวิตเพื่อนๆไม่ได้มีแค่นี้แน่นอนนะครับบางคนเนี่ยดูมาคลิปเดียวแล้วก็หายไปเลยนะครับไม่ใช่นะเพื่อนๆมีโอกาสเจอเหรียญหายากมากมายในชีวิตนะครับดังนั้นอย่าพลาดที่จะติดตามช่องเรานะครับเพราะว่าช่องเราเนี่ยก็จะมาหารับซื้อเหรียญอยู่เรื่อยๆนะครับบางคนพลาดเผลอใช้มาเจอช่องเราทีหลังอ้าวตายเลยนะครับใช้ไปแล้วราคาจาก หนึ่งพัน ได้หนึ่งบาทเฉยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็อย่าพลาดที่จะกดติดตามช่องเรานะครับหลายคนชอบถามว่ามีส่งทางไหนส่งรูปมาประเมินราคาที่ทาง Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคล ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม เอ เอช เอ เอ็ม โอ เอ็น จี เค โอ แอล สองสี่ห้าหก นะครับทางร้านเราเนี่ยยินดีรับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบพระเศียรตรงแบบนี้นะครับต้องตรงหนึ่งร้อยแปดสิบองศายินดีรับซื้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ